อยากได้ผลตอบแทนดีๆ แต่ไม่อยากบู๊ ไม่เสี่ยงเยอะ ลงทุนอะไรดี
ไม่อยากเสี่ยงสูง ไม่ลงทุนยาว ไม่ได้มีเงินเยอะ ก็ไม่มีปัญหา ฟันธงลงทุนกองทุนตราสารหนี้ได้ครับ ทำโพยมาให้ตอบโจทย์แบบเป๊ะๆ โจทย์แรก ลงทุนสั้นๆ เหมือนเป็นช่วงพักเงินไว้สักหนึ่งเดือนก่อน ก่อนที่จะไปลงทุนอย่างอื่น ไม่อยากเห็นเงินขึ้นขึ้นลงๆให้ปวดใจ แนะนำกองทุน เค เอฟ เอส Plus ที่ลงทุนตราสารหนี้ระยะสั้น เน้นความสม่ำเสมอของราคาหน่วยลงทุน โจทย์ที่ สอง ถ้ารับความผันผวนได้เพิ่มขึ้นอีกนิด เพื่อโอกาสรับผลตอบแทนที่ได้มากกว่าเงินฝาก ลงทุนได้นานสัก สาม เดือน หก เดือน กองทุน เค เอฟ Smart คือคำตอบครับ แต่ถ้าโจทย์คือเพิ่มโอกาสรับผลตอบแทนได้มากขึ้นไปอีก ลงทุนได้นานสัก หนึ่ง ปี ระหว่างทางอาจเผชิญความผันผวนบ้าง เลือกกองทุน เค เอฟ เอ Fix กองทุนนี้จะไปลงทุนในตราสารหนี้ระยะกลาง มีการบริหารแบบ Active ปรับเปลี่ยนรวดเร็วให้ทันสถานการณ์เพื่อคว้าโอกาสสร้างผลตอบแทนที่ดีเพิ่มขึ้นครับ ทั้ง สาม กองทุนตอบโจทย์ใครที่มองหาการลงทุนที่ไม่ต้องเสี่ยงจนสุดแล้วไปหยุดอยู่บนดอย ลงทุนแบบพักใจพร้อมโอกาสรับผลตอบแทนดีๆครับ
เริ่มต้นลงทุน ห้าร้อย บาท ผ่านแอป Access Mobile ของบลจกรุงศรี สอบถามข้อมูลโทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน